สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับปริศเองก็ไปเก็บเหรียญเจริญพร3มาเพิ่มนะครับพี่มาทั้งหมด3กล่องนี้นะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันนะพี่ว่าวันนี้ปริศไปเอารายการอะไรมานะ ในกล่องแรกนะครับ มาดูกัน 1 2 3โอ้โหนะครับพี่ในกล่องนี้นะครับปริศไปเอา เนื้อพายเงินมานะครับพี่แต่เป็นงานไม่ตัดปีกนะครับ นี่นะ นี่นะครับพี่ เป็นพายเงินไม่ตัดปีกนะพี่เจริญพรขอบเจริญพรล่างนะครับ นี่อันนี้จะเป็นเหรียญ ที่มีความสุดพิเศษนะพี่นะ
Uh-oh.
1รายการนะครับ ในเหรียญที่2นะครับก็จะไปเอาเหรียญนี้มา 1 2 3โอ้โหนะครับพี่ในเหรียญนี้นะครับก็เป็นเนื้อพายเงินเช่นกันนะพี่นะ นี่นะครับ เนื้อพายเงินธรรมดาเลยนะครับ เป็นเจริญพรล่างนะครับพี่ขอบบางนะครับ ต่อไปนะครับเหรียญที่3จะเป็นรายการนี้นะพี่นะ1 2 3โอ้โหนะครับพี่ ในเหรียญนี้นะครับปริศก็ไปเอารายการลงยามานะพี่นะ1ใน100เหรียญนะพี่ เขาจะเป็นงานกะไหลเงินลงยาแดงนะครับพี่ นี่นะครับ จะเห็นว่าช่วงนี้นะครับปริศไปรับ งานกะไหลเงินมานะครับ นี่สวยๆนะพี่นะ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับปริศก็มีกระไหลเงินเดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่เคยทำไว้แล้วเป็นงานกระไหลเงิน1เหรียญนะครับแล้วก็อีกเหรียญนี้นะครับ กระไหลเงินอีกเหรียญหนึ่งนะครับนี่ โอ้โห เก็บงานกระไหลเงินมาเยอะนะครับพี่ <laughs> ช่วงนี้ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าหมดหรือยังนะ น่าจะหมดแล้วนะครับปริศเองก็จะมีงานกระไหลเงินอยู่ตอนนี้นะครับทั้งหมด5เหรียญนะพี่นะอันนี้เคยทำคลิปรีวิวไปแล้วนะพี่ มา ในเหรียญแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูงาน ไม่ตัดปีกดีกว่านะครับ ในรายการที่ไม่ตัดปีกและเป็นเจริญพรขอบเจริญพรล่างแบบนี้นะครับปริศเคยทำเหรียญไปรอบนึงแล้วนะพี่นะในพิมพ์นี้นะครับความสุดพิเศษของเขาก็คือด้านหลังจะเป็น ยันดวง2หายนะพี่นะ เดี๋ยวเราไปดูความสุดพิเศษกันก่อนดีกว่าเนาะ1 2 3นี่นะครับพี่ พิมพ์นี้นะครับจะเป็นพิมพ์สุดพิเศษคือหมายเลข2เขาจะหายนะครับนี่นะ ปกติเขาจะเป็น 2835 นะครับพี่ ถ้าพี่ท่านไหนนะครับเคยได้เห็นในคลิป ถ้าพี่ท่านไหนนะครับเคยได้เห็นในคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับก็จะทราบดีนะพี่นะ ว่าบล็อกนี้พิมพ์นี้นะครับจะเป็น หลังยันสองหายนะพี่นะมาเรามาดูงานหน้าหลวงพ่อกันนะพี่ ในเนื้อพรายเงินนะครับFC หลายคนอาจจะมองว่าเป็นงานผิวไม่สวยนะครับแต่จริงๆแล้วอันนี้คือเสน่ห์ของเนื้อทองแดงพรายเงินนะพี่อย่างเหรียญนี้นะครับจมูกของเขานะพี่นะ เขาก็จะมีความเห็นเป็นแบบเนื้อทองแดงอยู่เห็นไหมครับ นี่นะพี่นะ ถ้าถามปริศว่าอันนี้คือจมูกสวย 100% ไหมถ้าพูดถึงเรื่องผิวความเนียนนะครับอันนี้คือบล็อกของเขาเลยนะครับเขาจะเนียนสวยประมาณนี้นะครับ มองว่า 100% นะพี่นะ นะครับ แต่ว่าเราก็จะเห็นความเป็นเนื้อทองแดงเห็นไหมพี่ จะเป็นเกือบทุกเหรียญเลยนะพี่นะที่จะเห็นความเป็นเนื้อแท้ของเขานะครับ ในส่วนที่เป็นที่สูงที่สุดแหลมที่สุดนะครับ หลักๆเลยนะพี่นะก็จะเห็นตรงจมูกนี่แหละที่เยอะที่สุดนะพี่ แล้วก็บางเหรียญก็จะเห็นตามขอบนะครับ แต่เหรียญนี้นะครับเราไม่ค่อยเห็นนะ อันนี้ถือว่า ทำพรายเงิน ได้หนาประมาณนี้นะพี่นะรีดว่านะ เห็นไหมครับ ในเหรียญนี้นะครับของบริษัทจะได้หมายเลข15นะครับเขาจะตอกศาลา101ปีฝั่งทางนี้นะครับ นี่หมายเลข15เขาจะตอกด้านหน้านะครับ สวยนะพี่ ในส่วนที่เป็นไม่ตัดปีกนะครับเขาจะมีความเป็นแบบเหมือน เส้นนี่นะครับพี่ เส้นวงเดือนหรือเส้นรัศมีเนาะ นี่นะครับเป็นเส้นๆอย่างนี้เลยนะครับ จะเป็นทุกเหรียญนะพี่นะที่ไม่ได้ตัดปีกนะเท่าที่ปริศ สังเกตมานะครับ สวยๆนะพี่นะ พาไปดูด้านหลังอีกรอบนะพี่นะ1 2 3นะครับ นี่ในเหรียญนี้นะครับเขาจะตอกหัวเสือด้านล่าง แต่อยู่ด้านหลังแบบนี้นะพี่ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเหรียญที่เป็นเหรียญพิเศษนะครับหัวเสือนะครับถือว่าเป็นเหรียญพิเศษนะพี่ที่จะได้รับการตอกนะครับ ยกเว้นเนื้อทองแดงมันปูนะพี่เขาจะตอกทุกเหรียญนะหัวเสือ มา ในเหรียญที่2นะครับต่อไปก็จะเป็นเนื้อพรายเงินในเหรียญนี้นะครับในเหรียญนี้ก็จะเป็นขอบบางนะครับเจริญพรล่าง ก็เป็นดูแล้วก็เป็นเนื้อแบบเป็นเหรียญปกติธรรมดานะพี่ความสุดพิเศษของเหรียญนี้ที่บริปิดมาก็คือตรงนี้นะพี่นะ พี่ๆเห็นไหมเอ่ย ตรงนี้นะครับ ในเหรียญนี้จะได้หมายเลขโค้ด777นะพี่นะตอง7นะครับ นี่7 3 21รวมกันได้3นะพี่นะ เด็ดที่หมายเลขโค้ดครับพี่ หมายเลขโค้ดตอง7นะครับ คราวนี้เรามาดูผิวนะครับ ผิวของเนื้อพรายเงินอย่างที่ปริศเคยบอกเนาะ เราจะเห็นเนื้อแท้ของเขานะครับ ในจุดที่แบบ สูงที่สุดหรือจุดที่ สำคัญเด่นๆนะครับ บางเหรียญก็จะเห็นที่จมูกนะครับ อย่างเหรียญนี้ก็จะมีที่จมูกบ้างนิดหน่อยนะพี่นะ บางเหรียญก็จะเห็นตรงคิ้วนะครับ ในส่วนที่เป็นนูนๆออกมานะครับ แล้วก็จะเห็นตรงที่เป็นตอกสัญลักษณ์ตอกโค้ดต่างๆนะพี่นะ เนื่องจากเขาต่อเข้าไปแล้วจะทำให้เห็นเนื้อสีทองแดงนะครับ นี่คือเหรียญเจริญพรล่างนะครับพี่ คราวนี้ในเหรียญนี้นะครับ ปาริสไม่มั่นใจว่าอันนี้คือบล็อกทองคำหรือเปล่านะครับ กำลังศึกษาอยู่นะ เพราะว่าจะเห็นว่าปอปานะครับ จะมีเนื้อเกิน เห็นไหมพี่ ตรงหางปอปานะครับ เป็น1เส้น แล้วก็ตรงนี้นะครับพี่ นี่นะ ตรงสระโอเขาจะติดขอบนะ อันนี้กำลังศึกษาอยู่นะพี่นะ ยังไม่มั่นใจนะพี่ เหรียญเจริญพรล่างขอบบางนะครับ มาไปดูด้านหลังกัน 1 2 3นี่นะครับ เขาก็จะเป็นด้านหลังเป็นยันธรรมดานะพี่ ไม่ได้มีการตอกอะไรนะครับ สวยๆนะพี่นะ จะเห็นว่ามีความมีเนื้อทองแดง แพรมๆออกมาอยู่นะพี่นะ แต่ด้านหน้าถือว่าสวยมากนะครับ ด้านหน้านะครับ เพราะว่าความเป็นแบบเงินเงินนะ ความเป็นเงินของเขาจะค่อนข้างชัดนะครับ ถ้าเทียบกับเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เห็นไหมพี่ ในเหรียญนี้นะครับ ก็เป็นเนื้อพรายเงินนะครับ แต่ว่าเขาจะมีความแบบ เห็นแบบเหลืองๆหน่อยนะ เห็นเป็นแบบทองแดงออกมาหน่อย นี่นะครับ นี่ก็เป็นพรายเงิน เป็นทองแดงเหมือนกันนะครับ นี่ อีกเหรียญหนึ่งก็จะดูเหลืองๆนะพี่ เห็นไหมครับ ความเป็นพรายเงินจะต่างกันนะพี่นะ โอ้แต่เหรียญนี้แบบ วาวมากเลยเนาะ ถ้าเกิดเทียบ2เหรียญนี้นะครับ เขาจะมีความเป็นพรายเงินมากหน่อยนะครับ ต่อไปนะครับ เหรียญสุดท้ายนะพี่ เป็นเนื้อพรายเงินนะครับ เจริญพรขอบนะครับ แล้วก็เจริญพรบน แล้วก็ลงยาแดงอยู่ต่างหากนะพี่นะ โอ้โห อันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งเหรียญที่ ห้อยขึ้นคอไม่อายนะพี่ ในเหรียญเจริญพร3นะครับ ถือว่าเป็น ถึงจะไม่ได้เนื้อเงินนะพี่นะ แต่ก็ เป็นแบบถือว่าเป็นแม่ทัพนะของรุ่นนี้นะครับพี่ท็อปเลยนะครับ ไม่อายใครนะครับ โดยเฉพาะ พิมพ์เจริญพรขอบ แล้วก็เจริญพรบนนะพี่นะ นี่นะพี่ มาดูกัน ในเหรียญนี้นะครับ จมูกสวยมากนะพี่ เห็นไหมครับ สวยๆนะพี่นะ เขาก็จะมีความเป็นแบบ มีให้เห็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความเป็นทองแดงหน่อยเนาะ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราเทียบกับเหรียญ ข้างๆนะพี่นะ นี่นะครับ หรือถ้าเทียบกับเหรียญนี้นะครับ จะเห็นว่าเขาก็จะมีความเป็นทองแดงนะพี่นะ นี่นะครับ เหรียญนี้จะต่อหัวเสือนะครับพี่ ตรงไหปลาร้านะครับ สวยๆชัดๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นงานคุยพื้นลงยาแดงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามในการลงยากันนะพี่ นี่ลงยาเจริญพรได้ดีนะครับ สวยงามพี่นะ นี่ สวยๆนะครับ เจริญพรนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อสวยคมชัดเนาะ เราดูไปแล้วนะครับ งานจีวรนะครับ ลงยาจีวรใช้สีได้ สีสดนะครับ สีฉ่ำ ลงยาได้ดี ไม่มีฟองอากาศนะพี่นะ นี่นะครับ งานลงยาแดงตรงชื่อหลวงพ่อนะครับ ลงได้พอดิบพอดีนะพี่นะ ไม่ท่วมไม่จม อ่านตัวหนังสือได้ครบทุกตัวอักษรนะครับ สวยจริงๆนะพี่นะ เจริญพรขอบหนาๆแบบนี้นะครับ นี่ สวยๆพี่ ผิวแบบ ดูแบบมีความแวววาวนะ ไปดูด้านหลังกันนะครับ 1 2 3 โอ้โห นะครับพี่ เส้นยันชัดเจนนะครับ ในรายการนี้เขาจะตอกศาลา 101 ปีด้านหลังแฮะ นี่นะครับ แล้วก็ได้หมายเลข 73 นะครับพี่ นี่ สวยๆนะครับ นะ เดี๋ยวมาดู นี่เห็นไหมพี่ สวยเนาะ อย่างรายการนี้นะครับ เขาจะตอกด้านหลังเป็นหัวเสือ อันนี้จะตอกด้านหลังเป็นศาลา 101 ปี รายการนี้ ด้านหลังก็เป็นศาลา 101 ปีเหมือนกันเนาะ นี่นะครับ จะตอกด้านบน ก็เป็นเหรียญพิเศษเนาะพี่เนาะ ความตอกหรืองานตอกเขาก็จะพิเศษกว่าเพื่อนเนาะ งานลงยา งานพิมพ์พิเศษหรืองานที่ลงท้ายด้วยเลข 9 นะครับ นี่นะครับพี่ สวยงามนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่ในเหรียญรุ่นนี้นะครับ พี่ๆหาเก็บรายการไหนไว้บ้างครับสำหรับปริศนะ ตอนนี้ปริศก็เก็บไว้หลายรายการนะ เพราะเราก็ชอบทุกเหรียญชอบทุกรายการจริงๆนะ ไปหาดูแล้วก็รู้สึกว่า สวยจริงๆอ่ะจนต้องเก็บมาให้ได้นะพี่นะ ในคลิปนี้นะครับ สิ่งที่แบบโดดเด่นมากๆเลยนะพี่นะ ก็คือนี่นะครับ เนื้อพรายเงินลงยาแดงนะครับ แถมยังเป็นพิมพ์ยอดนิยมด้วยนะ top form ของรุ่นนี้เลยนะครับ ไม่ได้เนื้อเงินก็เอาเนื้อพรายเงินนี่แหละ สุดท้ายนี้นะครับ ปริศก็ฝากพี่ๆนะครับ ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปริศด้วยนะครับ และมาคอยติดตามชมว่าในคลิปวิดีโอหน้านะ ปริศจะนำเหรียญรุ่นไหนมาเปิดให้พี่ๆได้ชมกัน สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่ สวัสดีครับ นี่สวยๆ ผลิตปิดพระ ปิดพระ ปิดพระ ปิดพระ
สวยพี่สวยสวย
ผลิตปิดพระ ปิดพระ ปิดพระ ปิดพระพระ
โอ้โหโอ้โหโห
ผลิตปิดพระ ปิดพระ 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 พระ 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 พระ